มาแล้วครับ เพื่อนๆ FC นะครับ ขบวนด่วนพิเศษ ทักษิณ ที่ 37/45 นะครับ ต้นทางกรุงเทพอภิวัฒน์ ปลายทาง ปาดังเบซาและสุไหงโกลกนะครับ เสียงหวีดมาแต่ไกลนะครับ เมื่อกี้ขบวน 254 เพิ่งผ่านไปนะครับ วิ่งหนีพายุฝนนะครับ ตอนนี้พายุฝนหยุดตกแล้วนะครับ ขบวนด่วนพิเศษทักษิณที่ 37/45 นะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์ สุไหงโกลกและปาดังเบซานะครับ วันนี้วิ่งทางใหม่นะครับ ทำขบวนโดย QSY 5211 นะครับ เดี๋ยวจะไปจอดที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ห่างจากจุดที่แอดยืนประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุกชาแนลครับ